สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC น้องอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอิ๋งครับ ครับพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ครับ มาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว บรรยากาศฝนมาแล้วพี่น้อง เบิ่งครับ เมฆฝนฟ้าฮ้องบึมๆ มาแล้วครับ สิตกหรือบ่ตก อันนี้ก็บ่ฮู้ครับพี่น้อง แต่ว่าช่างสีเพิ่นเซาทำงานแล้วครับ ด้านนี้เพิ่นทาฮองพื้น ขยับมาแล้วครับ เพราะว่าเพิ่นใส่นั่งร้านครับฝั่งนี้ แล้วเพิ่นก็เก็บนั่งร้านออกแล้ว ที่เก็บนั่งร้านออกบ่แม่นหยังใดพี่น้อง เพราะว่าในล็อกเนี่ย ในช่องนี่คือเพิ่นทาสีเป็นสีตัวอย่างสามเฉดสีครับ สีตัวอย่างสามเฉดสีไว้ให้แม่หน่อย น้องอุ๋งอิ๋ง พ่อเอก เบิ่งมื้ออื่นนะครับ แล้วก็เพื่อที่สิเลือกว่าสิเอาโทนสีใดแบบใดลักษณะใดนะครับพี่น้อง เพิ่นก็เลย ส่วนนี้ก็เป็นฮองพื้นไว้ก่อนครับ แล้วก็เสาโรงจอดรถครับนะ เห็นบ่ ขาวๆ นั่นคือฮองพื้นครับ แล้วก็บังลม นี่ครับ เตรียมเก็บของเมี้ยนของแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าทาต่อบ่ได้ครับ เดี๋ยวฝนตกลงมาเปียก สีไหลอีกครับ เดี๋ยวสีบ่แห้ง ถืกน้ำเปียกไหลอีก ก็เลยต้องเก็บก่อนครับพี่น้อง มื้อนี้ก็รอค่อยทาใหม่ครับมื้ออื่น หลังจากที่ทางครอบครัวน้องอิ๋งเพิ่นได้เลือกสีแล้วเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิได้นำสีจริงกลับมา สำหรับช่วงนี้กระแสที่กำลังมาแรงก็คือว่ากระแสของทางด้านพรีเซนเตอร์เนาะพี่น้องเนาะ กระแสของทางด้านโปรเจกต์ แต่ละโปรเจกต์ที่บอสโจได้ออกมาโพสต์ ได้ออกมาไลฟ์ ได้ออกมาทำคลิปต่างๆ บ่ว่าสิเป็นโปรเจกต์ของทางคลื่นลูกทุ่ง 103 เนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นโปรเจกต์ที่เพิ่นได้ออกมาว่าเป็นโปรเจกต์ใหญ่คูณสามว่าซั่น ใส่สิโปรเจกต์กับเฮียหน่อย อีสานนครศิลป์อีก ใส่สิโปรเจกต์กับไอ้คลินิก พวกนี้คือยังบ่ทันแน่นอนครับ แต่ว่าที่เกริ่นๆ มาแล้วก็คือว่าประมาณนี้ครับ แต่ละโปรเจกต์ แต่ละเรื่อง แต่ละสัญญา แต่ละเรื่องราว ที่บอสโจได้ออกมาโพสต์ก็คือว่าถ้าเกิดว่า งานคลินิก งานพรีเซนเตอร์คลินิกว่าซั่นเถาะ ถ้าได้เซ็นสัญญา ตกลงกันอีหลี ได้เซ็นสัญญาเป็นสัญญาประมาณ 1 ปีเนาะพี่น้องเนาะ ค่าตัวก็น่าจะอยู่ที่หลายเจ็ดหลักว่าซั่น ป๊าดพี่น้อง 7 หลักนี่คือเงินล้านเลยครับ และมีการบอกอีกนะ หลายเจ็ดหลักว่าซั่น เฮ้ย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้อง เงินจำนวนนี้ในระยะเวลา 1 ปีนี่ ทำยังไงถึงจะได้ล่ะ เฮ็ดงานมา 20-30 ปียังบ่ทันพ้อเงินแสนอยู่ เว้าอีหลีครับ เว้าแบบบ่อายเลย ถ้าแม่นบ่กู้นี่บ่ได้เห็นเงินแสนอีหลีครับ ถ้าบ่กู้บ่เห็นเงินแสนอีหลีครับ แต่ว่าหลังจากที่ได้มาอยู่นี่เนาะครับเนาะ ได้มาอยู่กับครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย จั่งค่อยได้เห็นเงินแสนครับพี่น้อง 2-3 เดือนเฮาก็ได้เห็นแล้วเงินแสนจำนวนนั้นเนาะครับพี่น้อง โอ้ย มันเป็นสิ่งที่เฮาก็บ่คาดคิดหรอกครับ บางครั้งในเวลาที่ผ่านมา เฮายังคิดเลยว่าเฮาสิเห็นเงินแสนเงินล้านได้นี่ ต้องถืกรางวัลลอตเตอรี่รางวัลใหญ่ๆ เท่านั้น ต้องถืกรางวัลที่ 2 ต้องถืกรางวัลที่ 1 เท่านั้น จั่งสิเห็นเงินแสนเงินล้าน แต่พอมาฮอดมื้อนี้ ความฝันที่สิเห็นเงินแสนเงินล้านเนี่ย มันก็อยู่บ่ไกลนะพี่น้อง เพราะว่าเงิน คำว่าเห็นเงินแสนเงินล้านนี่ ถ้ามันบ่แม่นเงินเจ้าของ เฮาก็เคยเห็นแล้ว มาลัยของน้องช่วงปิดวงน่ะ ก็เป็นเงินล้าน เฮาก็เห็นแล้ว แต่สำหรับเงินเจ้าของแล้ว เฮาก็ยังบ่เคยเห็นครับ เงินแสนเงินล้านมันเป็นจั่งใดนะครับ แต่ว่าอนาคตอันไกลนี่ เฮาก็ต้องได้เห็นครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้เนาะครับพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ FC น้องอุ๋งอิ๋งสนับสนุนดีเหลือเกินครับพี่น้อง โอ้ย เป็นตาภาคภูมิใจ เป็นตาปลาบปลื้มใจครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นได้เพราะบุญบารมีครับ บุญบารมีของน้องอุ๋งอิ๋งครับ ที่เพิ่นได้ส่งมาถึงคนรอบข้าง คนในครอบครัว คนที่คิดดีทำดีกับเพิ่น คือทุกคนได้รับความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนครับ ถึงแม้ว่าเฮาสิได้ในส่วนที่บ่หลายคือน้องได้ แต่ว่ามันก็หลายสำหรับเฮาในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับ ทุกมื้อนี่ก็เป็นอิหยังที่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับ เพิ่นทาไว้สามโทนสีครับ รอให้เพิ่นมาเบิ่งนะครับพี่น้อง ว่าสิเอาแบบใดนะครับ นี่ครับ นี่คือเพิ่นเก็บของเคลียร์ของปัดเมี้ยนกวาดออกเรียบร้อยครับ เพื่อที่สิให้มันดูสะอาดตานะครับ เวลาเพิ่นมาเลือกโทนสีเลือกแบบสีว่าสิแบบนี้ดีบ่ หรือสิเอาแบบใด หรือสิเอาสีใดตัดสีใดหม่องใดจั่งใด นี่แหละครับ คือเตรียมไว้ว่าซั่นเถาะ เพราะว่ามื้อแลงลงคอนเสิร์ตแล้วทางทีมงานรถตู้เพิ่นก็สิเดินทางกลับมาจากโคราช มาฮอดนี่ก็สิใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ฮอดบ้านก็ประมาณตี 4 ตี 5 พุ้นละ ยามมื้อเช้า 7 โมง 8 โมง 9 โมงเพิ่นก็สิตื่นมาเพื่อที่สิมาชม ชมแล้วก็มีอิหยังต่อก็รอรับชมในคลิปของช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ แล้วก็ช่องทีมงานหลังบ้าน หลายๆ ช่องเนาะครับเนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC คอยให้กำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ฝากเบิ่งโฆษณานำเด้อพี่น้อง นี่เมฆฝนมา แต่ว่าตอนนี้เริ่มจางลงแล้วครับ สิตกบ่ตกกะท่าเบิ่งครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้อง เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ